ใครที่ทดลองใช้ Gemlogin ใกล้หมดแล้ว และต้องการซื้อแพลน cloud อย่าลืมทำเทคนิคนี้ก่อน
ตอนนี้ในแพลน Local มีโปรไฟล์ที่ชื่อ Download และข้อมูลใน Resource ลองไปดูในแบบ Cloud กันว่าไม่มีโปรไฟล์ชื่อ Download หากคุณมีทั้งแพลน Cloud และ Local เมื่อเข้าสู่ระบบจะมีให้เลือกว่าคุณต้องการเข้าใช้งานแบบไหน ใน Cloud ไม่มีโปรไฟล์ชื่อ Download อยู่ เราจะกลับไปที่ Local แล้ว sync โปรไฟล์นั้นมายัง Cloud เลือกโปรไฟล์ที่ต้องการ sync และไปที่เมนู Action เลือก Synchronize Cloud กลับไปเข้าสู่ระบบแบบ Cloud เพื่อตรวจสอบ โปรไฟล์ที่ชื่อดาวน์โหลดก็ถูกย้ายเข้ามาแล้ว พร้อมกับข้อมูล Resource อย่าลืมทำก่อนที่แพลนทดลองจะหมดอายุนะ เพราะข้อมูลโปรไฟล์ในแพลนทดลองถูกเก็บไว้ในเครื่องของคุณ ดังนั้น เมื่อเปลี่ยนเป็น Cloud ที่ใช้ข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ของ Gemlogin จึงไม่เห็นโปรไฟล์เดิมนั่นเอง วิธีนี้คุณต้องซื้อแพลน Cloud ก่อนที่แพลนทดลองจะหมด